สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนนะคะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้ามาละค่ะมื้อนี้เมมีเมนูนะคะเมนูนำเสนอค่ะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะภาคใต้นะคะจังหวัดพังงามังคุดออกเยอะมากๆเลย ตอนนี้นะคะกิโลละ10บาทนะคะเผลอๆไปซื้อที่ละไปซื้อที่สวนไม่ถึง10บาทนะคะทุกคนแต่ว่าเมนี่ได้มาฟรีค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอย่างนะคะเมนี่อาจจะบ่ได้เป็นคนพังงาเมนี่อาจจะเป็นคนอีสานแต่ว่าเมนี่ก็มาอยู่นี่โดนแล้วค่ะพี่น้องจ้ากะบ่ได้มีสวนอีหยังกับเพิ่นหรอกค่ะแต่ว่าคนรู้จักกะเพิ่นก็เอามาให้ค่ะมังคุดกินทุกมื้อเลยค่ะพี่น้องคะกินจนแบบว่า คือแบบเริ่มเอือนก็เลยแบบลองมายำดูนะคะพี่น้องจ้ามายำนะคะมื้อนี้ยำ มังคุดค่ะเกิดมาก็บ่เคยยำดอกพี่น้อง มาค่ะเฮาสิมาซิมน้ำกันค่ะมาเด้อค่ะแก๊งซีซีสุขุสุคนค่ะที่น่ารักนะคะแล้วก็ FC ที่น่ารักของเมนีสุขุสุคนนะคะ บวาย FC ไม่ FC เก่าเนาะค่ะเฮาก็ส่งกำลังใจให้กันยาวๆเลยค่ะ มาค่ะ นี่พี่น้องเบิง ยกให้ดูใกล้ๆเนาะ เห็นบ่ค่ะเห็นไหม เป็นตาแสบป่ะจ้านี่ทำเองนะคะทุกขั้นตอนนะคะ ครั้งแรกนะคะที่กินยำมังคุดนะคะทุกคนใส่ปลากรอบน้ำเด้พี่น้อง อร่อย ยำถ้าน้ำยำแสบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยำอ่ะอร่อยอร่อยหมดทุกคน ใส่กุ้งด้วยนะคะ <coughs> ใส่ปลากรอบใส่กุ้งใส่ถั่วนะครับ นี่ ใส่มะนาว เพราะว่ามังคุด มีรสหวานอยู่แล้ว ใส่บักนาวปรุงน้ำยำให้กลมกล่อมพี่น้องจ๋าแซ่บ พี่น้อง ไปทำตามนะคะ ไปลองเบิ่งด้วยค่ะ แซ่บ เบิ่งได้ไหม ครั้งแรกที่เฮ็ดครั้งแรกที่กิน ก็ถือว่า สุดยอดค่ะ <laughs> อย่าถือซ่าเมนี่ด้วยค่ะเมนี่ก็เป็นพี่บ้าพี่บอ อยากให้พี่น้องม่วนเนาะค่ะเนาะเก่ามากกิน น้ำกันแล้วก็เป่ากันไปคุยกันไปน้ำ สุดยอด มันเข้ากันกับน้ำยำเลยค่ะเนี่ย ขออนุญาตคายเม็ดเอา ลืมขยะ อร่อยค่ะทุกคนอร่อยจริงๆนะบ่ได้ตัวด้วยค่ะแซ่บ แล้วแต่ผู้ใดสิใส่อหย่างเด้อค่ะแม่นี่ใส่ปลากรอบกุ้งแห้งนะคะแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงคั่ว ซึ่ง มันกลมกล่อมมากค่ะทุกคน วันนี้อาจจะพูดบ่อยนะคะเพราะว่า อยากให้ลองทำกัน อยากให้ลองเฮ็ดกินพี่น้อง แซ่บ เราไม่ต้องทำน้ำยำให้หวานนะคะ ใส่มะนาวให้ออกเปรี้ยว เพราะว่ามังคุดจะมีรสหวานอยู่แล้วซึ่ง มันมาถูกกับน้ำมะนาวและน้ำยำของเรานะคะคือรสชาติกลมกล่อมมากค่ะทุกคน แซ่บดิ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ ผลไม้เยอะมากทุเรียนบ้าน <coughs> ทุเรียนบ้านนะคะแล้วก็ลองกองตอนนี้ลองกองลางสาดนะคะมังคุดนะคะตอนนี้เงาะ เมนี่ก็ ถือโอกาสนะคะกินฟรี กินฟรีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้ซื้อ เพิ่น ข้างบ้านนำ เพิ่นเอามาให้โอ้เป็นตะกร้าเลยค่ะไปนั่งกินอ่ะ อร่อย มันเข้ากันดี แม่เขาไปเบิ้งนะคะใน YouTube แหละ แต่ว่า คือวิธีทำเขาทำยังไงแต่ว่าเราเอามาปรับเปลี่ยนเฉยๆ ในสไตล์ของเราอ่ะ เผ็ดนิดๆ เปรี้ยวอมหวานโอ้โหทุกคน แม่นี่ว่าเอามีคนกลืนน้ำลายน้ำแม่นี่แน่ๆ อันนี้จะเป็นปลากรอบนะคะ ปลาจิ้งจังกรอบนะคะ ลองเถียง เข้ากัน แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องจ้า ขณะนี้ ขึ้นมาอีกแล้ว สุดยอดความอร่อย จริงๆ คือกินละมุนลิ้นมากค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้แย่ รำคาญเมนี่เลยค่ะอุ้ยฝนมืดมาแล้วค่ะทุกคน มืดฝนด้วยเนี่ย ลูกใหญ่ หน้ามังคุดก็ต้องเอากินมังคุด อร่อย หนูไม่เคี้ยวเม็ดมันนะทุกคน นึกว่าสิกินบ่เบิดพี่น้องจ๋า มันเข้ากันมากกับน้ำยำ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดก็ลองเอาไปยำกินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ บ่ได้คิดตั๋ว <laughs> แต่ว่าก็อย่าให้ไผได้ตั๋วได้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปจัดการค่ะ ไปลองเบิ่งนะคะเด้อ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่ง แล้วก็สิรู้นะคะว่าเนื้อของมังคุดนะคะ บวกกับน้ำยำแล้วมันมีรสชาติที่กลมกล่อมมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า